สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ช่องทองคำเขียวนะครับพาพี่น้องมา บุกสวนครูส่งนะครับ <laughs> น้องครับวันนี้เดี๋ยวบ่าวเขียดหน่อยพามาเบิ่ง สวนครูส่งครับ อยู่กันเนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่งกุญแจกัน โอ้เปิดมื้อนี้เปิดไว้แล้ว เจ้าของบ่อยู่เลยครับ หรือว่าอยู่ข้างในกับบ่แน่ใจครับ นี่มาแล้ว บุกก่อนเลยเฮา <laughs> ประตูนะครับ ประตูสวนอย่างดีเลย ใช้รีโมทคอนโทรล ระบบมือกดครับ กดกุญแจครับ กับกดล้อเลื่อน <laughs> โอ้บักม่วงบักม่วงปีนี้มาเหลือแต่ใบแล้ว อยู่ไหนเนาะวันนี้เนาะ มึงสวนบรรยากาศรอบๆก่อนครับก่อนเข้าไปครับ มีต้นบักพร้าว แต่ทางเขาเลยครับต้นบักพร้าว ข้างๆเป็นทุ่งนาครับ เป็นไหนา ต้นบักพร้าวน้ำหอมครับมันปลูกไว้ หลายปีแล้วมั้งไม่ได้กินแล้วแต่ผมไม่ 3-4 ปี ที่มัน4-3 ปีนี่แหละ มีบักซีดาครับฝรั่งกิมจู บักพร้าว4 ต้น เป็นทางแยกเข้าไปครับตะกี้เป็นบักนาวครับตอนนี้ปลูกไม้มะฮอกกานีเป็นไม้ยืนต้นแล้วครับ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ สร้างแดงบักม่วงเมืองงามเมืองยา R2E2 นี่ยังแน่บุผมกับเจ้าบ่ได้หมด มื้อนั้นเขาเบิ่งสวนนี่ครับมื้อนั้น เขาเบิ่งสวนนี่ สวนน้อยๆประมาณว่าประมาณหนึ่งงานเอาตีเป็นหนึ่งงาน นี่หนึ่งงาน หนึ่งงาน ปลูกต้นไม้3 แถวครับ บักม่วง บักน้อยนา บักม่วงบักน้อยนา บักเขียบครับ บักกูด ต้นมะกรูดครับเอาใบใส่ต้มปลา บักพร้าวน้ำหอมก็อยู่คือเก่าครับ กับบักฝรั่งสีดาฝรั่งกิมจู1 2 3 4 4 ต้นครับในนี่กลางนี่ มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับตะกี้ไม่บักยมพาดพี่น้อง โอ้บักยมครับบักยม ชิมมึงก่อนกันมานี่บ่ได้กินบักยม คือว่ามาบ่ฮอดครับ <laughs> ผมมาสวรรค์แต่บักยมเพิ่นนี่แหละ พูดอ่ะ ยมนะ ผมมักบักยมแบบนี้ครับ มันหวานครับ มันผสม มันจะอีกแค้น ของย้อมฝาดของย้อมหวานมัน มีแต่อีแค้นตายครับ <laughs> อันนั้นบักขนุนบักนี่ครับ สวนก้อนนี่ผมเคยพามาที่แรก เดี๋ยวกินบักย่อมกัน พี่น้อง แค้นนี่คือว่ามันการล้างแค้นนะครับแค้นนี่คือการ จุก ข้าวติดคอครับ สายสามมันแค้น ข้าวติดคอบักนมติดคอครับ บักพร้าว บักกระเดาดำ กระเดาดำ เพิ่นมักปลูกดอกกระเดาดำนี่ ขิงข่า ข่าตะไคร้หญ้าหวาน ต้นดอกจานครับทองกวาวชื่อได้แล้วรอบนี้ต้นทองกวาว เพกาครับบักดินฟ้า ไปพี่น้องเดี๋ยวผมพาเขาไปเบื้องข้างใน บุกข้างในเลยเฮามาหอดปานนี้แล้วครับ เอาไปข้างในเนาะครับเนาะ พี่น้องครับ ระหว่างที่รอเนาะครับ ผมพาเบิ่งสวน ตะกี้เป็นบักนาวครับสวนบางนี้เป็นสวนบักนาว ตะกี้เป็นสวนบักนาวครับมื้อนี้เพิ่นเลยปรับใหม่แล้วเด้ครับนี่ ปรับเป็นทางเดินอ้อมนะครับข้างในนี่ เป็นทางเดินข้างหน้าเป็นทางเดินครับนี่ เป็นทางเดิน นะครับ เดี๋ยวผมพาไปย้อนมือ มะปรางมะปราง เพิ่นปลูก อันนั้นเป็นต้นมะปรางครับ เพิ่นปลูกมะฮอกกานีครับโอ้ต้นใหญ่แล้วครับ มะฮอกกานี ตรงนี้มีบ่อน้ำเด้มะฮอกกานีบักม่วงบักมี่ บักสะเดาครับสวนพื้นที่ประมาณ1 ไร่ครับอยู่นี่ ประมาณ1 ไร่ มี ต้นบัวน้ำครับ จัดสวนเลยสวยเลยครับเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว นี่ครับเป็นสวนเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยนี่เนี่ย เปลี่ยนชื่อใหม่สวนเกษตรวังแดง โอ้สวนเกษตรวังแดง ผมแอบเข้ามาก่อนครับ <laughs> สวนเกษตรวังแดง โอ้ เจ้าของสวนมาแล้วครับเจ้าของสวนมาแล้ว เดี๋ยวโอ้งามงามหมองนี้งามเป็นสวนย่อมครับเดี๋ยวไปทักทาย เจ้าของเพิ่นนะครับท่านผอ.กันครับ ผมถามนะครับ ท่านผอ.ครับเมื่อก่อนนี่เป็นสวนครูส่งครับ แต่วันนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วได้ยินว่าเปลี่ยนชื่อสวนใหม่แล้วเป็นสวนอะไรนะครับเหตุผลคือ
สวนเกษตรวังแดง
สวนเกษตรวังแดงนะครับพี่น้องครับ
คำว่าวังเนี่ย ก็เอาตัวต้นของตำบลวังหิน
ครับ
แดงเนี่ยคือเป็นตัวสุดท้ายของอำเภอโนนแดง รวมกันคือวังแดงเราเปิดคือถ้าเป็นชื่อส่วนตัวเหมือนว่าเราปิดกั้นตอนนี้เป็นชื่อวังแดงเราเปิดกว้าง
ครับ ครับ
ใครมาดูก็ได้เราไม่หวง
โอ้ครับ เปิดให้พี่น้องทั่วไป
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับสวนเกษตรวังแดง ประทับใจมากครับผม เป็นสวนที่เปิดให้ใคร ที่สนใจก็ให้เข้ามาศึกษาดูงานได้ ต่อจากนี้ผมจะ ขออนุญาตเจ้าของสวนนะครับท่านผอ.พาเที่ยวสวนครับผม เป็นหอยอะไรครับหอยนา
หอยขมหอยขม
หอยขม
มันตอนเช้ามันจะขึ้นมาเต็มเลยนะ เนี่ย
โอ้นี่นะครับ ปลาตัวใหญ่แล้ว
นะ หลายไหม
หลายๆครับ เอาไปต้มครับ
มี ทุกถัง
เอาไปออม
มีออก ตอนเช้าลูกมันจะขึ้นมารอบขอบเต็มเลยนะ
2 4 6 8 10 10 บ่อนะครับ
10 บัว เป็นไงคือไหม
คือครับ ผมว่าจะเดินมาดูก่อนอยู่เมื่อกี้นี่ <laughs> โอ้ โอ้ต้องทำร่มให้มันด้วยนะครับ
กลัวฝนกระแทกมันเฉยๆ
ต้นใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ลูกมันหลายจนนั้นเลยลูกมันออกลูก ตัวนี้ไม่รู้ตัวนี้เห็นชัด แดดส่อง
เคยเก็บสักรุ่นยังครับ
ยังให้มันออกลูกเนี่ยด้วยเนี่ยด้วยเนี่ย
อ๋อเพิ่ง
เนี่ย
โอ้ เดี๋ยวไปถ่ายทางนู้น
ลูกน้อยมันเต็มเลยนะ
ไปถ่ายทางนี้ก่อนป้าด ป้าดจะตัวใหญ่ครับ เอาไป ต้มกินซะบ่
แกงคั่วหอยขมแซ่บเลยเนี่ย
อ๋อครับ ออมใจผักกระแยงเนาะครับ
เอ้ย
<laughs>
เป็นไงสวนจะ
สวย
ลมลื่นเร็วไหม
สวยสวยครับสวยมากเลยครับ
แปลกตัวแปลกตาไหม
ครับ
นี่ดูผักหวานเนี่ย
อันนี้ตอนเราปลูกนะครับ
ตอนก็บ้านนี่เนี่ยตอนก็สวนนี่
โอ้ครับ
ผักหวานตอน
ต้นใหญ่ต้นใหญ่
มะละกอกับตอนปลูก ฮอลแลนด์ <laughs>
<laughs> ว่าไปอีกแล้ว
ตอนมะละกอมา
โอ้นี่โกหกตัวแต่คนโง่อีกแล้ว
เนี่ยเห็นไหมล่ะเดี๋ยวก็ออกลูกเดี๋ยวนั้น
<laughs> มันละกอบักฮุ้งตอนก็ได้ดีครับ
นี่ก็ฉันก็ต
ผมมีนักเขาเห็ด
อนมาเดี๋ยวนี้
โอ
ผักหวานกับตอน้
ครับผม ผักหวานนี่ ผมปลูกมาเห็นมันติดครับ ผมไปซื้อมาต้นละ200 300ก็ไม่ติด
ตอนอันดีกว่า เดี๋ยวฉันจะทำตัวนี้ให้เป็นป่าไง
นะครับ
ป่าทุกอย่าง ไม้ดอกไม้แดกไม้ดม
อ๋อ อืม
มีบัว
ครับ
นี่ก็เอาปลาหางนกยูงนั่นแหละมาปล่อย
เป็นสวนหย่อมด้วยนะครับ
เป็นสวนหย่อมไปในตัว กินได้ด้วย
โอ้ดินสวยสวยสวยเลยครับ ดินก็
นี่ก็มะม่วงหาวกำลังเป็น ตอนมะเขือพวงมาปลูก2 ต้น ติดแล้วกำลังเป็นลูก
อืม โอ้ตอนเอาอีกตอนมานะครับ
ตอนมา
ไม่ได้ปลูกเม็ด
ว่าตอนตัดตอนจากหลังบ้านมี3
อ้าว
ต้น นี่ก็ตอนมาปลูกเป็นดอกแล้วเนี่ย
อ๋อครับ ครับติดแล้วติดแล้ว
อันนี้เป็นหมากเตี้ยซื้อมาให้เป็นกอ นี่ต้นมันปู
อืมครับ อันนี้ต้นอะไรครับสวยครับ
<laughs> อันนี้ต้นสาวสันทราย
ว้าว
สาวสันทรายซื้อ
เป็นไม้ประดับนะครับ
ไม้ดอกสวยดอกสวย
โอ้มีไม้กิน มีทั้งไม้กินไม้ทั้งไม้ประดับ
มีไม่ดมไม่ดูไม่แดก <laughs>
<laughs> ไม่ดมไม่ดูไม่แดก แดกนี่คือกินเนาะครับกินคือรับประทานนั่นแหละ สวนวังแดงผมพ่อละแม่เมื่อนานผมมาว่าสวน เปลี่ยนชื่อสวนใหม่แล้ว สวนเกษตรวังแดงครับ
ไอ้ อะไรแก้วโกมุตเนี่ย ซื้อมาตั้ง200 กว่าบาทนะมัน กำลังจะติดแล้วมันออกยอดแล้ว
มันโดนฝนนะครับนี่
ไม่ใช่ตอนนั้นมันเจ้าเฉา
อ๋อครับ
ซื้อมา200 กว่าบาท
แก้วโกมล
แก้วโกมุต
แก้วโกมุต มันเป็นดอกสวยเลยครับ
ดอกสวยมันเป็นไม้มงคล
ครับ โอ้สวยเลยครับ พี่น้อง ผมมีผ้าลอยท้ายเจ้าของสวนครับ มันเป็นพอครับ ผม ลอยท้ายหลายเทียแล้วเรา ไม่ค่อยให้ท้ายครับพอจะอายคนรอครับ
กำลังเอาเม็ดมะระขี้นกมาฝัง
อะไรนะครับ
มะระขี้นกเม็ดมัน
มะระขี้นก
เอาเมล็ดมาฝังเพื่อจะได้เกิดเราจะได้กินลูกมันจะได้กิน ใบมัน
อืม
อันนี้เป็น
อืม
ขจรพันดอก
ของพื้นบ้านนะครับ
อันนี้ ขอมาจากชาวบ้านที่เขาปลูกมันดกมากก็เลย
หรือว่า อ๋อครับ
ขอเครือเข้ามาพันมาแล้วก็ฝังเข้าไปออกได้
อ๋อครับ
ขจรพันดอกอันนี้เป็นยานาง
ชานาง
ยานางทุกบ้านถ้ามีหน่อไม้ต้องมียานาง เพราะยานางเป็นยาเย็น
อืมมีทุกอย่าง มีทุกอย่างมีทุกอย่างอันนี้เป็นกระบองเพชร
อันนี้เขาเรียกอะไรมรกตอะไร ตอบไปถูก
อืม ครับผม
อันนี้เป็นงาช้าง
อันนี้ เอาไว้เป็นพืชสวยงาม
เป็นงาช้าง อันนี้แค่ ทุกบ้านต้องมีแคต้องแคคนอื่นบ้าง
ไม่ธรรมดา
ปลูกไปของกินได้
หลายหลายอย่างครับ สวนเกษตรวังแดงไม่ธรรมดา
อันนี้เป็นลีลาวดีเขาไม่มีที่ลงก็เลยต้องมาลงตรงนี้ จริงๆเขาไม่เหมาะจะอยู่ตรงนี้
อ๋อครับ
แต่ให้เขามาอยู่
โอ้มันดอกหอมไหมครับ ดอกหอมเนี่ย
ดอกสวยดอกสวย
สวย
คือมันคลุมมันหนาแน่นจังมันอยู่ตรงนี้ เราอยากให้มันแน่นแล้วก็พวกนี้พอใบชนกัน
ไม่หัวหน้า
มันจะไม่มีหญ้าเกิด
ครับนี่คือ
แล้วก็ไก่ก็มาเขี่ยกินแมลง
อ๋อครับ
ไก่มีความสุข ไม่มีแมลงศัตรูพืช
คือวิธีการคิด
แล้วก็สบาย
วิธีการบริหารจัดการ
ๆ
พอมันเป็นใบคุมกันเสร็จหญ้าก็ไม่เกิด ไก่ก็มาเขี่ยกิน ใบ
ไก่แจ้
ไก่แจ้
ไก่แจ้วิ่งหนีหมาทัน หมาก็ไล่ไม่ทัน
ครับ
<laughs> ไก่บ้านอย่าไปเลี้ยง เลี้ยงไก่แจ้
ผมไปเจอหาน้องยังตกใจอยู่
เอาเข้าไปมันไล่กัดดิ
โอ้ยเกือบแล้วเนี่ยครับ เกือบผมเข้าไปถ่าย ดีแล้วดีแล้ว แต่งามๆครับ มะพร้าวสวนอยู่ตรงกลางถนนรอบข้าง เจอกันที่สวนเกษตรวังแดง ใครสนใจสามารถแวะชมได้ครับ ติดต่อได้ ให้เบอร์โทร ติดต่อเจ้าของสวนนะครับ ศูนย์เรียนรู้เกษตรวังแดง นะครับ เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ทุกท่านครับ สวัสดีครับ